สวัสดีครับ หัวข้อต่อไปนี้เนาะก็ว่ากันด้วยเรื่องของ การเก็บข้อมูลแบบหนึ่งใน Python นะครับ ที่เรียกว่า Tuple ถ้าไปค้นดูในวิกิพีเดียนะครับ แล้วก็ถามว่า Tuple เนี่ยแปลว่าอะไรนะ Tuple นี่ก็จะเป็นนะ การแทนอย่างหนึ่งทางคณิตศาสตร์นะ เป็นการแทนที่คล้ายกับ list เลยนะครับ เป็น list ของสมาชิกจำนวนหนึ่งนะครับที่มีอันดับ นะมีอันดับก็หมายความว่าตัวนี้เป็นตัวที่ศูนย์ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามมีอะไรไปเรื่อยๆนะถ้าเราเรียกว่า n tuple อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะหมายถึง ลำดับที่มันมี n ตัว นะการเขียนแบบนี้ก็จะก็ทางคณิตศาสตร์ก็ใช้ขึ้นด้วยด้วยวงเล็บเปิดวงเล็บปิดแบบนี้นะครับเรียงไปเรื่อยๆนะอย่างกรณีเช่นนี้ตัวนี้ก็จะเรียกว่าเป็น ห้า tuple สำหรับใน Python เนี่ยนะครับนะ tuple เนี่ยก็จะมีลักษณะทั่วไปและการใช้งานเนี่ยนะครับเหมือน list หมดเลยนะเหมือน list หมดเลยนะครับจะต่างกันก็ตรงที่ว่านะเวลาเขียน tuple เนี่ยนะครับก็ใช้วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะแบบนี้นะครับวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะ แล้วก็นี้ใช้ list เนี่ยนะครับก็จะเป็นวงเล็บใหญ่ bracket แบบนี้นะครับนะคนละสัญลักษณ์กัน tuple ที่มีข้อแตกต่างกับ list โดยสิ้นเชิงเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการที่ เราเมื่อเราสร้าง tuple แล้วเนี่ยนะครับเราเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไม่ได้อีกต่อไป นะอันนี้คล้ายๆ string นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ primes อันนี้นะครับอันนี้เป็น list นะ list ของตัวเลขนะครับเจ็ดตัวนะครับสอง ห้า สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม แล้วก็ สิบเจ็ด มีลำดับแบบนี้นะอันนี้ก็จะเป็น tuple นะครับของที่มีสมาชิกสามตัวนะสิบ Jan สองศูนย์หนึ่งห้า นี่ก็จะน่าจะแทนวันที่อะไรทำนองแบบนี้นะครับอันนี้ก็ tuple ของ คะแนนนักเรียนนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นรหัสจำตัวตามด้วยคะแนนนะ tuple ของราคานะครับก็อาจจะเป็น สองห้าหกจุดเจ็ดห้า นั่นนะครับสังเกตตรงนี้มีคอมมาตัวหนึ่งนะ การที่ใส่คอมมาหลังตัวนี้เนี่ยนะครับเพื่อสร้างความแตกต่างครับระหว่างการที่เราเขียน สองห้าหกจุดเจ็ดห้า เฉยๆในภายในวงเล็บเปิดวงเล็บปิดแบบนี้นะครับอย่างนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นจำนวนจริงทั่วๆไปตัวหนึ่งครับที่ถูกครอบด้วยวงเล็บเปิดวงเล็บปิดเท่านั้นเองนะแต่อันนี้เป็นการเน้นว่ามันคือ tuple นะที่มีตัวเดียว ลักษณะการเข้าถึงข้อมูลใน tuple นะครับหลังจากที่เราสร้างมาแล้วแบบนี้นะครับเราก็สามารถเรียกใช้เหมือนเหมือนกับ list เลยนะฮะ สมาชิกตัวแรกเนี่ยนะครับแบบนี้นะครับก็เป็นตัวที่ศูนย์นะอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขียน book ศูนย์แบบนี้นะครับก็จะได้ data sign นะถ้าเราเขียน book ศูนย์แล้วเป็นช่วงแบบนี้นะครับที่เรียกว่า slice เนี่ยนะครับ ศูนย์ถึงก่อนสองนะอันนี้ศูนย์ หนึ่ง สองก็แสดงว่าสองตัวนี้ นะครับ slice ของ tuple ก็เป็น tuple ครับนะผลออกมาก็เป็นวงเล็บเปิดวงเล็บปิดแบบนี้เป็น tuple นะอันนี้ก็เป็นสมาชิกตัวสุดท้ายของ tuple books นะครับก็คือสิบ นะส่วนอันนี้ก็เป็น slice อีกแล้วนะครับลบสองถึงก่อนลบหนึ่งนะตัวนี้ลบหนึ่งใช่ไหมครับตัวนี้ลบสองในลบสองก่อนลบหนึ่งก็คือตัวนี้ตัวเดียวผลที่ได้กลับมาเป็นก็เป็น tuple นะ slice ของ tuple ก็เป็น tuple นะอันนี้ก็ออกมาเป็น tuple ตัวเดียวนะผลออกมาก็มีคอมมาตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้เป็นการแสดงเพื่อให้สร้างความแตกต่างเท่านั้นเองนะภายในไม่ได้จัดเก็บตัวคอมมาอะไรทั้งสิ้นนะครับนะอันนี้แสดงออกมาให้ให้ผู้ใช้เห็น Tuple เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ เหมือน string นะครับ สมมติเรามี string s ชื่อ hello world แบบนี้นะครับเราอยากจะเปลี่ยนสมาชิกภายในนะให้เป็น ell นะครับ จากตรงนี้นะ ell ตรงนี้ให้เป็นตัวนี้นะครับ ก็ทำไม่ได้นะครับ ถ้าฝืนไปทำก็จะเกิด except เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นนะในกรณีของ tuple ก็เช่นกันนะครับ ผมมี tuple สมาชิก สี่ ตัวแบบนี้นะเลขจะเปลี่ยน data size ตัวนี้นะให้เป็น info size แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะครับ เราสามารถนำ tuple มาต่อกันได้ เช่นเดียวกับ list นะ อย่างเช่น list เรามี A เป็น list ของ หนึ่ง สอง B เป็น list ของ สาม สี่ เอา A มาบวกกับ B ก็เก็บเป็น C นะครับ C ก็จะเป็น list ที่ยาวขึ้นนะครับ ก็ต่อด้วย หนึ่ง สอง กับ สาม สี่ ทำนองเดียวกันครับ ถ้าผมมี list ผมมี tuple นะครับของ title เก็บอันนี้นะครับ ไอ เอส บี เอ็น เก็บอันนี้นะครับ price เก็บอันนี้ amount เก็บอันนี้นะ อันนี้เป็น tuple ที่มีตัวเดียวทั้งนั้นเลย เอา สี่ ตัวนี้นะครับ ซึ่งแต่ละตัวมีตัวเดียวอย่างเงี้ยนะครับ มาต่อต่อต่อกันนะ ก็ใช้วิธีบวกบวกบวกอย่างนี้นะครับ ก็จะผลิต tuple ใหม่นะที่ประกอบด้วย tuple ย่อยของทุกๆอันนะครับมาต่อต่อกันนะครับ ก็จะได้เป็น book หนึ่งเก็บค่าดังต่อไปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นบวกกับ tuple ก็คือการต่อครับ แล้วก็สร้างอันใหม่ขึ้นมา เราสามารถให้ค่า tuple ได้นะครับอย่าง tuple x y นะครับ มีตัวแปร x กับ y อยู่นะครับ ให้เท่ากับ ร้อย ร้อยยี่สิบ แบบนี้นะครับ ก็เป็นการให้ค่าและเป็นการสร้าง tuple ใหม่ด้วยนะ โดยที่ โดยที่มีค่า x เป็นร้อยแล้วก็ค่า y เป็น ร้อยยี่สิบ นะ ในอดีตเราอาจจะเคยเขียน x y เท่ากับ ร้อย ร้อยยี่สิบ แบบนี้นะครับ ความจริงกลไกภายในเนี่ยก็เป็นการสร้าง tuple ในข้อบนเหมือนกันนะครับ คล้ายลักษณะอันบนเลยนะ เพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็นเท่านั้นว่ามันคือ tuple นะครับ เพราะระบบเขาทำให้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ สมมติมี tuple student หนึ่งนะครับ ประกอบด้วยอย่างนี้ แล้วผมก็เอา student หนึ่งนะครับ จับมันให้ค่าไปกับ สาม ตัวแปรนะครับ name surname age แบบนี้นะครับ ในทางปฏิบัติภายในแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือการสร้าง tuple ซึ่งมีสมาชิกภายในเป็นตัวแปร สาม ตัวแบบนี้นะ แล้วก็เอาสมาชิกแต่ละตัวตรงตามตำแหน่งที่เป็นเนี่ยนะครับ มาเก็บใส่ ก็คือสมศักดิ์เก็บใส่ name นะครับ รักเรียนเก็บใส่ surname นะครับ แล้วก็อายุเป็น ยี่สิบ สามสิบห้า นะ เราก็สามารถเอา name surname แล้วก็ age นะครับไปใช้ได้เลยนะ เราสามารถที่เราที่เราสามารถที่เราสามารถเขียน tuple เอ่อ x y เท่ากับ y x แบบนี้นะครับนะเคยเคยแสดงให้เห็นว่ามีการสลับค่าแบบนี้ได้นะครับ ก็เรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า กลไกภายในก็คือการสร้าง tuple ขึ้นมาชั่วคราวนะครับ อย่างเช่นก็คือสร้าง tuple ขึ้นมาชั่วคราวมี x กับ y เอาร้อยกับยี่สิบเอาไปใส่ หลังจากนั้นก็สร้าง tuple ใหม่ y เท่ากับ x แล้วก็ไปยัดใส่ tuple อีกตัวคือ x กับ y x กับ x x y นะครับนะก็มาจาก tuple y x นะครับ ค่า x กับค่า y ก็มีการสลับค่าเกิดขึ้น นั่นคือเรื่องของ Tuple นะครับคำถามก็คือว่าเราเอาไปทำอะไร นะโดยทั่วไปจุดประสงค์หลักเนี่ยนะครับของการนำ Tuple ไปใช้เนี่ยนะครับก็คือการที่เราจะเก็บข้อมูลนะที่มีความสัมพันธ์กันให้เกาะกลุ่มกันเป็นหนึ่งก้อน นะอย่างเช่น ผมจะเก็บข้อมูลเกี่ยวหนังสือเนี่ยนะครับหนังสือก็ประกอบไปด้วยชื่อหนังสือนะ รหัสหนังสือราคาหนังสือนะครับการที่จะส่งข้อมูลหนังสือแต่ละเล่มแต่ละเล่มนะครับไปประมวลผลที่ไหนเนี่ยนะครับนะแทนที่เราต้องส่งเก็บผ่านตัวแปรสามตัวคือชื่อ ไอ เอส บี เอ็น แล้วก็ราคาแบบนี้นะถ้าเราสามารถจัดกลุ่มได้นะครับให้เป็น Tuple ในลักษณะแบบนี้นะเราก็สามารถที่จะส่งไปให้ใครใช้เนี่ยนะครับด้วยข้อมูลเพียงชิ้นเดียวแต่ภายในจะประกอบด้วยข้อมูลย่อยสามตัวเป็นลำดับแบบนี้ นะ โดยทั่วไปเราจะสร้างข้อมูลหนึ่งตัวนะครับที่ประกอบด้วยข้อมูลย่อยเนี่ยนะครับ ข้อมูลหนึ่งตัวนั้นเนี่ยสร้างด้วย Tuple แล้วเราก็สร้างที่เก็บข้อมูลของ Tuple อีกทีหนึ่งนะครับอย่างเช่น books books ในนี้เป็น list list ของ Tuple นะก็เป็นรายการของหนังสือแต่ละเล่ม เห็นไหมครับนะภายในนี้ list เนี่ยมีสมาชิกสามตัวก็แสดงว่ามีสามเล่มแต่ละเล่มก็มีการบรรยายทำนองนี้ นะครับว่ามีชื่อ รหัสหนังสือแล้วก็ราคานะเออเออราคานะครับเป็นอย่างนี้สามเป็นอย่างนี้ไป นะเพราะฉะนั้น Tuple ก็จะมักจะแทน ข้อมูล ก้อนหนึ่งที่ภายในมีข้อมูลย่อยๆนะครับและส่วนใหญ่ก็นำมาเก็บใส่ list นะเก็บไว้ใน list นะครับ list ก็จะเป็นกลุ่มของ tuples หลายๆตัวนะครับ การอ้างอิงเนี่ยนะครับเนื่องจากเราเขียน books นะอันนี้ books ศูนย์เนี่ยก็หมายถึงแถวนี้นะ books หนึ่งหมายถึงแถวนี้ books สองหมายถึงแถวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นคำว่า book สองเนี่ยนะครับตรงนี้ book สอง นะครับก็จะหมายถึง tuple นี้ นะถ้าเราต้องการถ้าเป็นช่องนี้ก็เป็น book สองช่องที่ศูนย์ book สองช่องที่หนึ่งแล้วก็ book สองช่องที่สองนะครับเพราะฉะนั้นตัวรหัสหนังสือของเล่มที่สามเนี่ยนะครับเล่มเล่มเล่มนี้เล่มที่สองเล่มนี้นะครับเล่ม index เล่มตำแหน่งสองเนี่ยนะครับก็จะเป็น book สอง วงเล็บหนึ่ง นะคือตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะแจงนะครับ for for ข้อมูลใน books อย่างเงี้ยมาใช้ได้นะครับนะ โดยแต่ละอันเนี่ยเราก็เตรียม tuple ไว้รับนะครับคือ title ไอ เอส บี เอ็น แล้วก็ price นะครับแบบนี้ เพราะฉะนั้นการหมุนหนึ่งรอบนะรอบแรกก็จะเอา tuple นี้มา tuple แรกเนี่ยนะครับมาเก็บไว้ในนี้นะแล้วเอาไปใช้รอบที่สองก็เอาตัวถัดไปรอบที่สามก็เอาตัวตัวถัดไป นะอย่างในกรณีก็ เอา ไอ เอส บี เอ็น กับ title มาแล้วก็มันจัดลำดับใหม่นะครับใส่วงเล็บครอบเข้าไปนี่กลายเป็น tuple อีกละแล้วก็สั่ง print print ออกมาก็เลยเป็นลักษณะของ tuple คือมีวงเล็บเปิดวงเล็บปิดครอบอยู่